ป๊าป๊าจอดรถทำไมคะ
อ้าวเรารู้ว่าเธอชอบกินไอติม
ไม่ใช่ค่ะป๊าป๊าบอกว่าอ๋อกินไอติมไหมแม่บอกว่าเอาเอาเอาป๊าถามว่าจะกินข้าวไหวเหรอแม่บอกว่าไหวแน่นอนไหว
เพราะเราไม่ได้กินไอศครีม
มาหลายวันแล้ว
แต่คือประเด็นคือมันเลยมาแล้วเนี่ยเขาจะมาหรือยังวะเนี่ย
อันนี้คือเราเจอไอติมไผ่ทองค่ะ
หรือว่าเขาเลี้ยวเข้าซอยไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้เข้าซอยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วเราจอดตรงนี้ได้จริงๆเหรอ
เออเดี๋ยวไปเรียกให้
แม่เราจะโดนล็อกล้อไหมคะ
คือเราขับมาแล้วเราเจอไอติมไผ่ทองของ
เราทำเพื่อไอติม
คือเป็นของโปรดไม่ใช่แต่ของ Roykaew คนเดียวนะของป๊าป๊ากับแม่ด้วยป๊าป๊าเดินไปนู่นแล้วไปตาคือเรารอให้ร้อยไอติมไผ่ทอง ขับมาหาเราเขาไม่มาป๊าป๊าเดินไปเรียกเขาเลย แล้ว
รู้ว่าเข้าใจแล้วคำว่าพ่อที่ยิ่งใหญ่
ใช่แต่ตรงนี้จอดได้ Roykaew เพราะว่าตรงนี้มันไม่ใช่ขาวแดง
มันไม่ใช่ขาวแดงแต่แม่ค่ะไม่ใช่ขาวแดงคือที่ไหนข้างหน้าเห็นไหม
จริงเหรอ
ขาวแดงแม่มันคือขาวแดง
มองไม่เห็นนะตรงเนี้ย ตื่นเต้นน่ะ
แม่ตำรวจมาอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าตำรวจมา Roykaew ก็ต้องลงรถไปตาม
ไม่หนูจะต้องลงไป
อย่า
โอ๊ย
ป๊าป๊าทำไมยังไม่มาสักที
แม่เอาไงดีอะ เพื่อไอติมเพื่อไอติม อุ้ยแม่หนูเพิ่งเคย นานแล้วที่หนูไม่ได้เห็นรถตุกตุก
นี่ไงเฮ้ยเรามาจอดตรงที่ของรถตุ๊กๆเปล่า ที่ตุ๊กๆเขาจะบอกว่า ถอยไปนี่ที่ฉันนะ
รถตุ๊กตุ๊กบรรทุกลีดเดอร์คนขับตาเซอร์ลีดเดอร์ชักกระตุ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 ก แม่เอาป้าอยู่ไหน
แล้วแม่ไม่เห็นว่าจะมีไอติมไผ่ทองมาเลย แล้วป๊าป๊าก็หายไปด้วย
แม่เราเห็นรถไอติมไผ่ทอง
อ๋อแม่เห็นแล้ว ร่มสีเหลือง
กับเขียว
อันนั้น
ป๊าป๊าควรจะไปซื้อมาให้เปล่า
หรือว่าเขาไม่ยอมมา
แม่เอาป๊าเดินออกจากร้านแล้วป๊าก็เดินไปเดินตรงไปอีกรอบนึงอะ
นั่นค่ะ ที่เราเห็นร่มสี เหลืองเขียวนั้นคือไอติมไผ่ทอง ประเด็นคือตอนนี้ป๊าป๊าหายไป
เอาให้ดีอะ
ไหนไอติม
ไม่มี
อ้าว
เอาเธอจะกินไม่เหรอแล้วก็จะถอยรถไปไง
อ้าวก็เราก็นึกว่าทำไมเขาถึงได้ไม่ขับมาเธอบอกเธอจะไปตามให้เขาขับมาไง
เขาบอกว่าเขาจอดรออยู่ตรงโน้นมีคนเรียกเขากิน เยอะกว่า
หมายความว่าเราต้องลงไป
เออลงไป
ลงไหม
ลงค่ะเพื่อไอติม
ไอติมไผ่ทอง
ใช่
ไผ่ทอง
ไผ่ทองไผ่ทองไผ่
แล้วเดี๋ยวกินข้าวที่ไหนอ่ะ
แถวนั้นมีอะไรกินปะ
ก็พอได้หรือจะไปกินสวนอ้อยเหมือนเดิมอ่ะ
ได้อ่ะงั้นเดี๋ยวตกลงกันแป๊บหนึ่ง
มาเรื่อยๆ
สรุปเราต้องเดินลงมาซื้อกิน
ใช่มีกาแฟวานิลากะทิช็อกโกแลตชาเขียว
เอานมเอาข้าวเหนียวเอากะทิเหรอกะทิเหรอลูก
กะทินะลูก ไปทานก๋วยเตี๋ยวเลยนะ
ธรรมดาเรากินวานิลานะไผ่ทองอ่ะ
เออเอาวานิลาผสมไหมลูก
ไม่เอา
ตามใจตามใจ
ต้นตำรับคือกะทิอร่อย
กะทิคือต้นตำรับ
เออ
เนี่ยกะทิอร่อย
ใส่นั่นไหมลูกช็อกโกแลตแข็งๆไหม
นม
ไม่เอาค่ะเอานมได้ค่ะ
นมได้
เท่าไหร่ครับ
20 บาทครับผมลองดูเผื่อ
Roykaew เอามากดไปก่อนเอาปากกดไอติมไปก่อนหล่นทุกทีบางทีเหลือแต่ขนมปัง
อร่อย
เดี๋ยวเราไปกิน ยังไม่ไปใช่ไหมคะ
ยังครับยังครับยังครับ
เพราะว่าเราจะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอา
ได้เลยได้เลยครับผมจอดรอ
ซื้อให้แต่ลูกก่อน
ขอบคุณครับ
ตะโกนเรียกด้วยนะ
อร่อยไหม
อร่อยไหมลูกการันตีดิ
การันตีอร่อยแน่นอนค่ะ
ยกหน่อยยกหน่อยการันตี
ไปเราไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วค่อยมากินเราแล้วหลังจากเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ
เอาปาก
เอาอะไร
เอาข้าวเหนียวแล้วก็เอาเป็นวานิลาค่ะ
ได้ครับ เป็นวานิลาเนาะ
ให้เราก่อนเนาะ หรือเธอเอาวานิลาเหมือนกัน
อ่า
แล้วแก้วกินไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
อิ่มแล้ว
กินแล้ว
ก็ราดนมไหมครับ
ราดนมไม่เอาถั่วค่ะ
นมไม่เอาถั่ว
นี่ของใครของเรา
ไป
งั้นกินแล้วนะคะน่ากินมากเลย